พ่อลูกผู้อำมหิตจู่ๆก็หยิบหญิงสาวชาวเมืองขึ้นมาขณะที่กำลังรักษาบาดแผลแจ็คบังเอิญเห็นฉากเปียกชื้นใต้ผ้าห่มนี่ทำให้คนอย่างเขาที่ไม่ได้เจอผู้หญิงมา สิบแปด ปีรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆเล็กน้อยแจ็คจึงลองวางมือบนขาของหญิงสาวเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหมดสติและไม่ตอบสนองเขาก็มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นแต่ในขณะนี้จู่ๆเห็ดสีดำหลายต้นก็ปรากฏขึ้นบนมือของหญิงสาวจากนั้นแกบบี้ก็ตื่นขึ้นด้วยเธอมองดูต้นกล้าในมือด้วยความหวาดกลัวทนความเจ็บปวดแล้วดึงเห็ดออกมา แม้ว่านี่จะเป็นเพียงความฝันแต่ความเจ็บปวดก็เป็นจริงมากการมีผู้หญิงอีกคนทำให้พ่อและลูกสาวต้องทำงานหนักขึ้นขณะที่พวกเขากำลังออกไปล่าสัตว์แกบบี้ก็แอบหยิบวิทยุสื่อสารของเธอออกมาแม้ว่าเสียงของเพื่อนร่วมทีมจะดังขึ้นเป็นระยะระยะแต่เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่อีกฝ่ายรู้สึกได้แกบบี้เหยียบกระดานไม้โดยไม่ได้ตั้งใจผลลัพธ์พบอุปกรณ์ลึกลับด้านล่างมีรูปผู้หญิงด้วยในเวลานี้คนป่าเถื่อนทั้งสองก็กลับมาเช่นกันแกบบี้รีบซ่อนสิ่งที่เธอเพิ่งพบแต่คนป่าเถื่อนทั้งสองก็ปล่อยให้เธอทำทุกอย่างที่เธอต้องการเพราะเดวิดเชื่อมั่นว่าไม่มีใครสามารถออกไปจากป่าแห่งนี้ได้ทำไมเพราะเคยเจอมาแล้วมันคือใครพระเจ้าเมื่อได้ยินคำว่าแกบบี้คิดทันทีว่ามันเป็นเรื่องโกหกแต่ฝ่าเท้าของแกบบี้ถูกเจาะเมื่อวานนี้วันนี้กลับมาเป็นปกติแล้วสิ่งนี้ทำให้ความคิดของเธอเริ่มสั่นคลอนครั้งแรกทันใดนั้นแจ็คก็เข้ามาใกล้เขาคุกเข่าลงและจ้องมองไปที่แกบบี้จากนั้นจึงมอบพระเครื่องแกะสลักด้วยมือแก่นางรอจนถึงเย็นจู่ๆเถาวัลย์ก็พยายามเข้าไปในร่างของแกบบี้โชคดีที่เดวิดปิดปากทันเวลาเพื่อหนีภัยพิบัติพ่อและลูกชายรีบหยิบอาวุธของพวกเขาขึ้นมาเห็นได้ชัดว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังเข้ามาใกล้บ้านหลังนี้เพียงแต่ว่าพวกเขาตาบอด ขณะที่เดวิดยืนขึ้นจู่ๆเถาวัลย์ก็ยื่นออกมาจากทิศทางของแกบบี้มันเข้ามาใกล้หญิงสาวอย่างช้าๆในจังหวะวิกฤตเดวิดใช้มีดตัดกิ่งต้นไม้แต่ทันใดนั้นเขาก็ปิดปากและจมูกของเขาเพราะเต็มไปด้วยผงเคปแจ็คจ้องมองไปที่ประตูอย่างกังวลใจรอให้สัตว์ประหลาดตัวจริงปรากฏตัวทันทีที่ประตูเปิดออกแจ็คก็ยิงธนูสาหัสทันทีจากนั้นสัตว์ประหลาดก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วต่อหน้าทั้งสามคนนี่เป็นครั้งแรกที่แกบบี้ได้เห็นมนุษย์กำลังเพาะเห็ดแจ็ครู้ว่าสัตว์ประหลาดจะไม่จากไปง่ายๆเขาจึงเดินไปที่ประตูอย่างระมัดระวังแน่นอนว่าสัตว์ประหลาดก็โจมตีอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีสายตาแต่การได้ยินของมันก็คมชัดมากสามารถตรวจจับได้แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวที่เล็กน้อยที่สุดแต่สัตว์ประหลาดนั้นไม่ได้ทำร้ายเดวิดและลูกชายของเขาเป้าหมายคือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นตามที่คาดไว้แกบบี้ถูกโจมตีอีกครั้งแจ็คใช้โอกาสแทงสัตว์ประหลาดหลายครั้งทันทีแต่มันก็ไม่ตายแต่ก็หนีออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วและเดวิดถูกสัตว์ประหลาดข่วนที่แขนทำให้เขาติดเชื้อจากเซลล์แบคทีเรียแต่การกระทำต่อไปของแจ็คนั้นเปิดเผยอย่างยิ่งทันใดนั้นเขาก็ถอดเสื้อผ้าของแกบบี้ออกจนหมดเนื่องจากเลือดปีศาจเป็นโรคติดต่อโดยธรรมชาติแกบบี้จึงรีบบ้วนมันออกมาเป็นผลให้มันหยั่งรากและเติบโตบนพื้นดินทันทีจากนั้นพ่อและลูกก็ปฏิบัติต่อเธอจากนั้นจึงค้นคว้าผงเสื้อคลุมนี้ต่อไปเสื้อคลุมมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนี่คือเห็ดชนิดหนึ่งที่มีไวรัสที่มีพิษร้ายแรงร่างกายมนุษย์เป็นแหล่งโภชนาการที่ดีที่สุดเมื่อปรสิตแล้วพวกมันจะสืบพันธุ์ทันทีในที่สุดก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนั่นคือพระเจ้าที่คุณพูดถึงไหม มันมีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้ว วันรุ่งขึ้นแจ็คนำอาหารเช้าแบบแกบบี้มาด้วยพระกรุณา แล้วจ้องมองที่ต้นขาของเธอ โดยไม่กระพริบตา มันสวยงามมาก แต่แกบบี้บอกว่าผู้หญิงที่นี่สวยกว่าเธอมาก นี่เป็นการติดต่อครั้งแรกของแจ็คกับโทรศัพท์มือถือ มีรูปถ่ายเซ็กซี่ของแกบบี้มากมายอยู่ในนั้น ทันใดนั้นเดวิดก็ปรากฏตัวขึ้น เขาโกรธและทำให้โทรศัพท์พัง แล้วพาแกบบี้ออกจากบ้านของตน เดวิดไม่ต้องการให้ลูกชายของเขาสัมผัสกับสิ่งใดภายนอก เขาอยากให้ลูกอยู่ที่นี่กับเขาตลอดไป เดวิดจึงพาแจ็คไปหน้าต้นไม้ใหญ่ แต่เขาไม่ยอมให้ลูกชายเข้ามาใกล้ แล้ววางเครื่องบรรณาการลงไป คุกเข่าลงนมัสการด้วยความเคารพ วินาทีต่อมาเสื้อคลุมผงจำนวนนับไม่ถ้วนก็ลอยออกมา ภายในก็เหมือนโลกที่มีวัฏจักรของมันเอง เห็ดเติบโตในอัตราที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หลังจากที่เดวิดหลั่งเลือดไปสองสามหยดเห็ดก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ทันที นี่เป็นยาแก้พิษสำหรับไวรัสด้วย เดวิดไม่ลังเลที่จะกัด แล้วเอาอีกอันเข้าปากลูกชาย ส่งผลให้บาดแผลของเขาสมานตัวทันที แต่เขาไม่ได้นำยาแก้พิษมาให้แกบบี้ เมื่อมาถึงจุดนี้แกบบี้มีเห็ดหลายดอกกำลังเติบโตอยู่ในมือของเธอ เดิมที่เดวิดตั้งใจจะพาเธอออกจากป่า แต่เมื่อแจ็คมองดูแขนของเธอเขาก็ไม่สามารถปล่อยมือได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อ แกบบี้ยังคงต้องจากไป ระหว่างทางแกบบี้รู้สึกสับสนอย่างมาก ทำไมพ่อลูกไม่ติดเชื้อ เดวิดบอกว่าเขาติดเชื้อ แต่แอนติบอดีที่แข็งแกร่งทำให้เขาสามารถขับไล่มันได้สำเร็จ ไม่ไกลนักแกบบี้ก็พบไฟฉายของเพื่อนร่วมงานของเธอ จากนั้นเธอก็เริ่มมองไปตามริมฝั่งแม่น้ำ แต่กลับเห็นเหตุการณ์น่าสยดสยองอย่างรวดเร็ว สีดำได้ผสานเข้ากับต้นไม้โบราณอย่างแท้จริง ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเชื้อราหลายชนิด นี่คือไวรัสผงสปอร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ เมื่อสูดดมเข้าสู่ร่างกายมนุษย์จะกลายเป็นสารอาหารของเชื้อรา เติบโตรากในพื้นดินเหมือนต้นไม้จริง แกบบี้ ฉันขอร้องเธอ กรุณาฆ่าฉัน เมื่อเห็นอย่างนั้นเดวิดก็ยัดคันธนูและลูกธนูเข้าไปในปากของแบล็กทันที ให้เขาใช้ชีวิตของเขาเอง จากนั้นเสียงของสัตว์ประหลาดก็ดังขึ้น เดวิดวิ่งกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง เมื่อเห็นว่าลูกชายของเขาปลอดภัยดีเขาจึงไม่สนใจที่จะไล่แกบบี้ออกไปอีกต่อไป แต่เขากลับปิดประตูอย่างรวดเร็ว รอจนเย็นหูของแกบบี้ก็งอกเห็ดเอโนกิขึ้นมาจริงๆ เธอเกาหูทันทีด้วยความหวาดกลัว แต่การเปลี่ยนแปลงที่ขาของเธอเกือบจะทำให้เธอกลัวตาย มีเห็ดงอกสีดำอยู่สองสามตัวที่ต้นขา ดูเหมือนว่าเดวิดจะคาดหวังเรื่องทั้งหมดนี้ไว้แล้ว แกบบี้รู้ว่าเขาต้องมียาแก้พิษ แต่เดวิดกลับไม่สนใจเธอไม่มีทางเลือกอื่นแกบบี้มุ่งความสนใจไปที่แจ็คลูกชายของเธอเท่านั้น ตอนแรกเขาถามถึงแม่ ส่งผลให้แจ็คเปิดเผยความลับอันน่าประหลาดใจ เธอยังไม่ตาย อะไรนะ แม่ของฉันเข้าไปในป่าลึก เมื่อเผชิญหน้ากับเด็กอายุ สิบแปด ปีคนนี้แกบบี้สัมผัสได้ถึงการขาดความรักของแม่ ด้วยการใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เธอจึงชักจูงเด็กผู้บริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่คาดคิดจู่ๆเดวิดก็กลับมา เมื่อเห็นสิ่งนี้ทั้งสองก็รีบจัดเสื้อผ้าของตนอย่างรวดเร็ว แต่เดวิดไม่ได้ตำหนิลูกชายของเขาตรงกันข้ามเขารู้สึกน่ากลัวเล็กน้อย เพราะตอนที่เดวิดเพิ่งไปขอยาแก้พิษ แต่ต้นไม้ยักษ์ย้ายไม่ยอมรับเครื่องบรรณาการของเขา ราวกับโทษเขาที่ช่วยคนแปลกหน้า วันรุ่งขึ้นเดวิดก็ให้ยาแก้พิษแก่ลูกชายตามปกติ แต่แจ็คกลับไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แต่เขากลับถึงบ้านอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เชื้อราดำที่ขาของแกบบี้เติบโตขึ้นมาก เมื่อเธอกำลังจะดึงเห็ดออกมาอีกครั้งแจ็คก็วิ่งเข้ามาหาเธอและเม้มปากกับเธอ ส่งยาแก้พิษเข้าไปในปากของแกบบี้อย่างเงียบๆ เดวิดก็เห็นฉากนี้ด้วย แต่อย่าหยุดลูกชาย ต้องการดูว่ายาแก้พิษยังใช้งานได้หรือไม่ ในวันต่อมาทั้งสองก็อยู่ด้วยกันทุกวัน แจ็คยังพาแกบบี้ไปพบแม่ของเขาด้วย ตอนนี้เธอถูกรวมเข้ากับต้นไม้อย่างสมบูรณ์แล้ว แม้แต่นิ้วก็กลายเป็นกิ่งก้านเรียว ขณะที่แกบบี้ดูฉากที่น่าสยดสยองนี้แจ็คก็สัมผัสเธอจากด้านหลังทันที หลังจากลูบไล้กันหนึ่งชั่วโมงทั้งสองก็กลับบ้านอย่างพึงพอใจ เดวิดสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวลูกชายของเขา แม้ว่าเขาจะโกรธแต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยทั้งสองคน เพราะเวลาสวดมนต์ต้นไม้ก็ให้สัญญาณว่าอยากให้แกบบี้เป็นผู้สังเวย ในตอนแรกเดวิดรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าการดำรงอยู่ของแกบบี้มีแต่ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างพ่อกับลูกสาวมากขึ้นเท่านั้น แกบบี้พยายามเกลี้ยกล่อมแจ็คให้ออกจากที่นี่ด้วยกัน รอจนกระทั่งพวกเขาหลับไปเดวิดก็แอบออกมา แต่แกบบี้ก็รอโอกาสนี้เช่นกัน เธอรีบปลุกแจ็คให้ตื่น อยากจะหนีออกจากป่าแห่งนี้ไปพร้อมกับเขา โดยไม่คาดคิดทันทีที่เขาเดินออกจากประตูเดวิดก็ขวางทางของเขาไว้ตรงจุดนั้น แม้ว่าแกบบี้จะปักมีดไว้ที่คอแต่เดวิดก็ยังอยากจะแสดงให้ลูกชายเห็นถึงความน่ากลัวของหัวใจมนุษย์ คุณรู้ไหมเธอจะพาคุณไปที่ไหน หุบปาก เธอจะขายคุณให้เป็นทาส
Val en dan gaan hulle jou eet.
กลับบ้านกับฉัน คุณกำลังโกหก พวกเขาจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆและกินคุณ ไปกันเถอะแจ็ค เมื่อเห็นว่าเขาหยุดลูกชายไม่ได้เดวิดจึงดึงไพ่ใบสุดท้ายทันที หากเจ้าจากไปตอนนี้การเสียสละของข้าก็จะสูญเปล่า ฉันเองที่ฆ่าเธอ แล้วฉันก็เลือกที่จะไปจากที่นี่ กรุณาอยู่ต่อแทนเราจะเข้าสู่โลกนั้นในไม่ช้า ปรากฏว่าคนที่บ้าที่สุดก็คือเดวิด การวิจัยเกี่ยวกับผงแมนเทิลทำให้เขาคลั่งไคล้ เชื่อว่าผงเสื้อคลุมจะกัดกร่อนโลกทั้งใบ มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้แจ็คก็ตัดสินใจกลับทันที แม้ว่าเดวิดจะไม่ทำให้เรื่องยากสำหรับแกบบี้ก็ตาม แต่เธอยังคงกังวลเกี่ยวกับแจ็ค จึงแอบกลับเข้าบ้านเธอเห็นคนสองคนกำลังถวายเครื่องบูชาที่ต้นไม้ใหญ่โดยบังเอิญ แต่คราวนี้เดวิดถือขวานอันใหญ่ ปรากฏว่าเขาต้องการสังเวยลูกชายของเขา หลับตาแล้วคุณจะเป็นคนแรกที่ไปถึงที่นั่น เลือดหยดลงเล็กน้อยต้นไม้ที่หลับไหลก็ตื่นขึ้น เดวิดเก็บลูกชายของเขาไว้ ใช้กิ่งไม้มัดเขาไว้ ในเวลานี้ท้องฟ้าก็มืดลงทันที ช่วงเวลาสำคัญเดวิดรีบวิ่งไปข้างหน้า ลูกธนูยิงเข้าที่ขาของเดวิด แต่ก่อนที่เธอจะยิงธนูดอกที่สองได้เธอก็ล้มลงกับพื้น เมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้กำลังจะจัดการแกบบี้แจ็คจึงรีบหยุดพ่อของเขา ในขณะที่พ่อและลูกชายกำลังจูบกัน จู่ๆสัตว์ประหลาดเห็ดก็ปรากฏตัวขึ้น แจ็คสามารถกลับไปช่วยแกบบี้ได้เท่านั้น เขาเหวี่ยงกริชอย่างดุเดือด แต่แกบบี้ถูกเดวิดจับอีกครั้ง ในช่วงเวลาวิกฤตแจ็คแทงพ่อของเขาจากด้านหลัง เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดเห็ดปรากฏตัวมากขึ้น เรื่อยๆเดวิดจึงดึงแจ็คให้หนีจากสถานที่แห่งนี้ ทิ้งเดวิดให้ดูแลตัวเอง ในที่สุดเขาก็กลายเป็นสารอาหารสำหรับแบคทีเรียเสื้อคลุมด้วย จากนั้นเดวิดก็ถวายเลือดของพระองค์เอง อยากให้ต้นไม้ให้ยาแก้พิษครั้งสุดท้าย แต่สุดท้ายก็ถูกทิ้งอย่างโหดร้าย เดวิดยังไม่ดีขึ้นมากนักในตอนนี้ แบคทีเรียเริ่มเจริญเติบโตบนร่างกายของเธอ เห็นได้ชัดว่ายาแก้พิษที่แจ็คป้อนให้เธอหมดประสิทธิภาพไปแล้ว เพียงหนึ่งวันต่อมาร่างของเดวิดก็ถูกเชื้อรากัดกินทันที ใบหน้าเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ เธอทำได้เพียงดึงมีดออกมาอย่างเงียบๆและฆ่าตัวตาย ในท้ายที่สุดมีเพียงแจ็คเท่านั้นที่หนีออกจากป่าได้ ไปที่มหานครที่แกบบี้พูดถึงบ่อยๆ แต่เมื่อเขากินเบอร์เกอร์ครั้งแรกเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้น ปรากฏว่ามีเชื้อราปรากฏบนอาหารความเร็วการเจริญเติบโตของมันเร็วพอๆกับไอพ่นแจ็คเป็นคนนำไวรัสมาสู่เมืองทำให้พวกเขากำลังจะรุกรานสังคมมนุษย์ทั้งหมดหนังเรื่องนี้ต้องการบอกเราว่าผู้คนต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมิฉะนั้นคุณจะได้รับการแก้แค้นอันโหดร้ายจากธรรมชาติ
关注秀才，下一步更精彩。